สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับวันนี้พาทุกท่านไปดูวิธีการตัดโซ่ด้วยสกัดนะครับด้วยสกัดมือของเรานี่แหละนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับใครที่ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือหรือว่าเครื่องมือไม่พอนะครับบางท่านก็มี ตัวตัดโซ่นะครับเราก็สามารถสั่งซื้อได้ตัวไม่กี่สิบบาทหรอกนะปัจจุบันนี้นะครับ ในเคสแบบนี้นะครับให้เราทำการคลายเพลาล้อนะครับคลายเพลาล้อก่อนนะครับคลายหางปลาแล้วก็ดันล้อหน้าดันล้อไปข้างหน้าให้มันสุดก่อนนะครับดึงโซ่ให้ตึงนะครับแล้วก็เอามาคล้องกับสเตอร์ในลักษณะอย่างที่ทุกท่านได้เห็นตอนนี้นะครับเมื่อเรานะครับคล้องโซ่เป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็จะได้จุดที่เราจะตัดกันแล้วนะครับเพราะว่าข้อโซ่มันมาบรรจบกันแล้วนะครับวันนี้โซ่ตึงแล้วนะครับอ่า ล้อเราก็ปรับมาฝั่งทางด้านหน้าจนสุดแล้วใส่โซ่โซ่ตึงนะครับเราก็เอาโซ่มาคล้องพอโซ่คล้องแล้วเราก็ได้จุดที่มันบรรจบกันนะครับเราก็จะทำการตัดณบัดนี้นะครับพี่น้องนะในขั้นตอนของการตัดนั้นในเคสนี้นะครับผมขอใช้สกัดนะครับเป็นตัวตัดก็แล้วกันนะครับบางท่านอาจจะบอกว่าที่ร้านก็มีไอตัวตัดโซ่ก็เห็นทำคลิปตัวตัดโซ่อยู่ทำไมไม่ใช้นะครับก็อย่างว่าแหละนะครับเราแนะนำแนวทางเราสืบทอดอ่าเทคนิคจากครูบาอาจารย์รุ่นเก่าๆรุ่นอ่า อ่าคุณปู่ช่างเลยแหละนะครับที่สืบทอดกันมาก็วิชานี้แหละก็หากินกันมานะครับก็ตัดด้วยสกัดนี่แหละหรือว่าไขควงแบนนะครับตัวสกัดนะครับตัวนี้ผมต้องทำการเกียร์ให้มันเป็นสี่สิบห้าองศาก่อนนะครับทุกท่านให้คมก่อนนะเพราะว่า ผมใช้ไปสับน็อตนะครับอ่าไป ตีน็อตออกนะครับวันนั้นมันก็เลยหัวทู่นะครับวันนี้เราทำการเกียร์มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับทีนี้นะครับเราก็จะทำการตัดข้อโซ่นะครับอย่างที่ทุกท่านจะได้เห็นดังต่อไปนี้นะครับนี่นะ เวลาเราตัดนะครับเราก็จะตัดมุมเฉียงแบบนี้นะครับตัดไปในลักษณะทิศทางการหมุนของโซ่นั่นแหละเราไม่ได้สับลงไปตรงๆมากนักนะครับแล้วก็ตีในลักษณะมุมเอียงมุมเฉียงด้วยนะครับเฉียงออกมาทางด้านนอกนะครับทุกท่านนะเราไม่ได้ตีเข้าไปตรงๆอย่างเดียวนะมันต้องมีองศาในการตีด้วยนะครับนี่อันนี้ตีเบาๆนะครับไม่ได้ตีแรงนะครับทุกท่านนะก็เสียงก็ไม่ได้ตัดคลิปก็ไม่ได้ตัดนะครับถ่ายยาวมาเลยตั้งกล้องไว้นะครับอ่าตรงนี้นะครับก็ ตีออกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นเราก็มาบีบข้อโซ่เข้านิดนึงหรือว่าเอามาเคาะเข้านิดนึงเพราะว่าเวลาที่เราตัดข้อโซ่มันอาจจะ อ่าขยับนิดนึงนะครับเราก็มาตีข้อโซ่เข้าหรือว่าใช้คีมบีบให้มันหุบเข้านิดนึงก็นำมาต่อกันในลักษณะแบบนี้ ทีนี้นะครับเมื่อเราทำการตัดโซ่ไปแล้ว เราก็มาพูดถึงเรื่องของการใส่กิ๊บล็อกข้อต่อโซ่นะครับ ผมเห็นหลายครั้งนะครับที่กิ๊บล็อกข้อต่อโซ่หลุดนะครับ เหลือหลุดออกทั้งหมดเลยนะครับ เหลือแต่ฝั่งฝั่งตัวผู้นะครับ ฝั่งตัวเมียเนี่ยหายไปหมดเลยทั้งกิ๊บทั้งแป้นนะครับ ก็เคยเห็นมานะครับ ดังนั้นเราจะแนะนำแนวทางการใส่กิ๊บล็อกให้ถูกด้วยนะครับ เพื่อป้องกันปัญหาที่จะตามหลังมานั่นเองนะ ทีนี้นะครับเมื่อเรานะครับอ่านี่นะครับเลื่อนโซ่ลงมาข้างล่างเราก็เอาแหวนตัวเมียใส่เข้าไปก่อนนะครับ แหวนตัวเมียมันจะมีด้านเรียบด้านนูนบางสำนักท่านก็เอาด้านนูนเข้าบางสำนักก็เอาด้านเรียบเข้าแต่อันนี้เขา mark สีมาให้เราเราก็เอา mark สีออกนอกนะครับ ตามนั้นเลยนะครับทุกท่านแล้วก็ใส่กิ๊บล็อกเข้าไป ในกรณีเราใส่กิ๊บล็อกด้านล่าง ในกรณีเราใส่กิ๊บล็อกด้านล่าง เราจะหันปากกิ๊บล็อกไปทางด้านหน้ารถ ถ้าใส่ด้านล่างนะ เราจะหันปากกิ๊บล็อกไปทางด้านหน้ารถ แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราเอากิ๊บล็อกมาอยู่ด้านบนนะครับ ถ้าเรากิ๊บล็อกมาอยู่ด้านบนนะครับ อย่าลืมว่าปากของกิ๊บล็อกจะหันไปทางด้านหลังรถในลักษณะอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะ เราทำสัญลักษณ์และก็ทำตัว F ไว้ให้ F ก็คือด้านหน้ารถนะครับ เราใส่ในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือถ้าอยู่ด้านบนปากของกิ๊บล็อกจะหันไปทางด้านหลังนะครับ ถ้าอยู่ด้านบนปากของกิ๊บล็อกจะหันไปทางด้านหลังนะครับ ก็นี่แหละนะครับสำหรับเทคนิคและก็วิธีการใส่กิ๊บล็อกให้ถูกเพื่อป้องกันแรงเหวี่ยงมันหลุดเพื่อป้องกันมันไปเบียดกับบังโซ่เบียดกับยางรองโซ่นะครับ มันจะได้ไม่หลุดนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะ ดังนั้นก็เอาคลิปนี้ไปเป็นแนวทางในส่วนของสกัดก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นเราจะทำมุมประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะ ในการตัดโซ่นะครับ มันจะได้ตัดออกง่ายไม่ต้องใช้แรงเยอะนั่นเองนะครับ